สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ปฏิทินจีนค่ะเลขกำลังวันให้เด่น4เด่น5เด่น7ค่ะต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะเข้ามา17งวดงวดที่ผ่านมาเข้า1งวดนี้ให้เด่น6เด่น8เด่น2เด่น9ค่ะ ต่อมาแอสเซทถาค่ะวิ่งให้เด่น6เด่น2 2ตัว6 2 6 5 6 1 6 4 2 5 2 1 2 4 5 1 5 4 1 4ค่ะ ต่อมาแอดวิค่ะคู่โต๊ดบนมี7 3 7 4 3 4 4 6 2ตัวล่าง9 3 9 5 5 3 9 2ค่ะ ต่อมาปักหลักสิบล่างค่ะ เข้ามา2งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1 3งวดนี้วิ่งให้เด่น2เด่น6เด่น9 2ตัว2 0 2 1 2 5 2 9 6 0 6 1 6 5 6 9 9 0 9 1 9 5 9 9ค่ะ ต่อมาเลขปฏิทินค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขกำลังวันค่ะวิ่งให้เด่น4เด่น0 2ตัว4 5 0 5 4 9 0 9 4 1 0 1ค่ะ ต่อมาปลดหนี้เลขท้าย2ตัวค่ะ เข้า2ตัวล่างมา8งวดค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า1 3งวดนี้วิ่งให้เด่น8เด่น5เด่น4เด่น9 2ตัว8 9 8 3 8 6 8 0 5 9 5 3 5 6 5 0 4 9 4 3 4 6 4 0ค่ะ ต่อมาแนวทาง3ตัวตรงโต๊ะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า504ค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมา @Thep ค่ะ3ตัวมี905 915 2ตัว0515 95 90 91 25ค่ะ ต่อมาแอดแมทค่ะ2ตัวบนล่างงวดที่ผ่านมาเข้า13ล่างงวดนี้มี8 1 8 2 8 3 8 6 1 2 1 3 1 6 2 3 2 6 3 6ค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้า504และ04บนค่ะงวดนี้มีให้เด่น1 2ตัว1 6 1 7 0 5 0 2 3ตัว5 0 2 6 1 7ค่ะ ต่อมาปู่เชียงรายค่ะมี4 9 2 6 9 2 7 9 2ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเข้ามา8งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า4และ5บนค่ะงวดนี้ให้เด่น2เด่น3เด่น4ค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้า04บนค่ะงวดนี้มี0 8 5 0 1 0 7 0 7 3 4 3 5 3 2 3 5 2 9 2 2 8 7 2 8 4 4 6 9 4 5 4ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ